เหนื่อยแรง
สวัสดีครับมาพบกับช่องบัญชาฟาร์มไปแล้วนะครับ วันนี้พามาดูคุณตา
ใส่มอง
ใส่มอง
ปลาซิว
ปลาซิว
ตามลาดยางเลย
อะไร นี่ครับ เส้นบ้านเปรียง
ตรงไหนมีบอกด้วย เอาให้เรียบ
ถมอ่ะ ใหญ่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 
ตัวไข่ เป็นท้อง ผมงาตู้ใหญ่ๆบาทบาท
อันเด็ดมันมั้ง
แล้วเจ้า มูปีบองกัน มือเต้าเต้าที่รอรอมือเรามีรอรอน้ำตาเมียไหนยาไทยกบัตตาทรบัตตาปีแต่ชูดร้อนวง
อืม
ก็ปัวอดร้อน
โอ้โหตัวเริ่มเทิมเลยครับ ซิวปลาซิว หากินแบบบ้านๆครับ ตัวใหญ่ๆ อันนี้ปรุงมะนอง
ครั้งเดียว
อันนี้ครั้งเดียวครับ อันนี้มาจาก <laughs> ทางนั้นไม่ได้
มาจากถนน บ้านไทรสีขอ วิ่งตั้งไกลเลย จาก ตัวว่าผสม ตัวไข่
ไข่เลย ไข่ ตัวใหญ่ครับ
ผมเดินมาดอกเลยดูสิ นี่ดอกขยะ
อร่อยครับปลาซิว หนองน้ำ ข้างทาง อันนี้เขาสูบแล้ว สูบปลาหมดแล้ว อ๋ออะไรอ่ะ มองมองแบบนี้ รูเล็ก
ส่วนปีซอ
ๆอันนี้ติงโมอยู่เหรอ
เพิ่งซื้อมา
จริงทำไมบ่
สองสองเก้า
สี่สองเก้า
นี่หมด
สองร้อยเก้าสิบ
อืมสองเก้า
สองเก้าขายได้ทุนแล้วมั้ง เมื่อวานก็
ได้แล้วถ้าขายก็ได้แล้ว
เมื่อวานก็ นี่เออ ก็น้ำมันสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
แล้วก็ไข่
ตะพด ยี่สิบ
ยี่สิบหกสิบ
ให้ตะให้ตะแปะ
อันนี้ได้อยู่ไหมยี่สิบบาทนี่รอบหนึ่งนี่
อืมเกือบเกือบแล้ว
เกือบได้เกือบได้ เกือบได้ยี่สิบบาท ขายเยอะเนาะ
เยอะเนาะ
<laughs> กลัวไม่อิ่ม น้องเทียบไปไหน
นี่น้ำพริกเลยตัวใหญ่เลย
ไม่ไตรเถอะ
อืมถ่ายดูเนาะพี่น้องแต่ว่าเราช่องรองน้องไม่ตะไตรทม สนานเดี๋ยวก็ได้ นี่ตู้ท้อง อืออืออือเลยไง นั่นเลย
วันนี้พักเรียกวัวก่อนมาดูใส่ปลา วัวเราก็โน่นครับ
เราทิ้งสมาโมไอ้กินนี่เม็ดมัน
ปล่อย
สองร้อย
ซื้อแล้วบ่
ห้าขีด
น้องในกระวานตรงไอ้นั่นนะ
อืม
เทดินนะ กินนี่สีม่วงเหรอ
สีม่วง ครึ่งโล
เออเอาปั่นหน่อย
ก็
เออปลาเพลงใครมันดอกเตียน
อย่างเงี้ยจะมือก็ทำเดี๋ยวจะข้าวจะพลี วันนี้กับพรุ่งนี้ ฝนตก
วันนี้ฝนตกนะ
เอ๊ะ เอ๊ะเกือบได้ยี่สิบแล้ว
เกือบได้ยี่สิบมัน
ตัวใหญ่ๆด้วย
ก็แค่ใส่ ตัวใหญ่ๆด้วยอะไรครับ เบือเต้าอะไรสอ <laughs> ก็เรียกเกาไว้ ภาษาไทยเรียกอะไรนะ
ไม่รู้
เอา
เอาไปแคระกินนะ
ไปหมก เออ ไปหมกไปนี่ก็ได้ใบตอง หมกบ่หมกปลาบ่ นะฮะ ใหญ่ๆเลยครับ
คั่วคั่วก็ต้องใส่น้ำ
อืม คั่ว ไม่ต้องใส่น้ำใส่เครื่อง ใส่แค่เกลือก็อร่อยครับนะ ล้างให้ดีแล้วก็คั่วเสร็จ เกือบได้ยี่สิบบาทครับเนาะ ยี่สิบบาทแกขายเยอะกว่านี้นิดหนึ่งครับ ไปดูพ่อแกใส่ นะจำประมาณ กี่นาที
ไม่ถึงห้านาที
ไม่ถึงห้านาทีวะยกเลย
ยกเลย
มาได้ไงต้องไล่ไหม
ไม่ต้องไล่
ฮะ
ไม่ต้องไล่
ไม่ต้องไล่ เมื่อวานแกใส่ตรงนี้นะครับได้ หกสิบ หกสิบบาท
หกสิบบาทแปดสิบบาทแหละ
แปดสิบบาทแหละกินเองด้วยอ่ะอันนี้ด้วยแบ่งเขาด้วยเนาะ
เออได้พี่น้อง
แบ่งพี่น้องด้วย
ถ้าขายก็ แปดสิบบาทไม่อยู่
น้ำไม่ลึกครับน้ำสูบสูบแล้ว สูบน้ำแล้วตรงนี้ เป็นอันนี้ของน้าผมเอง ปีหน้าว่าจะปลูกไอ้ ข้าวโพดตรงนี้อะไรนี่ไว้เลี้ยงวัวครับ นานี้ รอติดตามชมครับไม่รู้จะได้ปลูกหรือเปล่า <laughs> ถ้าปลูกนี่ก็กินได้เยอะ กินได้หลายเดือนอยู่ แล้วก็หมักไว้ใส่เกลือ ใส่กระสอบหมักไว้
ถูกแล้วถูกแล้วดูนะ เต้นไปเต้นมาแล้ว มองมันโยกไปโยกมาแล้ว ขึ้นสูบยาแป๊บเดียวลงไปแล้ว
สูบสูบยาเส้นก่อน ซอเมียนราดะนะ
เอาแต่ซ้ำ
เกยสมัยเมียนราดะ
ดัดอึดเร่ตัวเนาะ น่าจะเตะตัวไหน
อืม จะว่าทมๆเลย เราวิ่งได้นี่ ค่อยคมหรอมั้งค่อยมีขี้หรอมั้ง
ไม่คมหน่อยตัวนี้
มันใหญ่เนาะ
มีแต่ไข่ ไหน โอ้โหเฮ้ยดาวโมอ่ะ
นั่นนะ ถูกแล้ว ก็ ดูว่ามันสั่น มองมันสั่นเยอะ สั่นแรงๆก็ยก ประมาณห้านาทีวะ
สูบยาก่อน
สูบยาสักมวน หนึ่งก็ลงไปเอานะ เป็นยาบายเอาวะเนี่ย
บัก
ในมือฉัน <laughs>
เอ้ยไว้
ฮะ
เดะ
เดะ อันนี้กี่โมงแล้วเอา
นู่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 
นน เอาข้าวไปให้พ่อด้วยครับพ่อดันดินนั่น
เรียกว่ารถนาดันปอด
รถกี่
โอเค
โยโมปิสระโอเคได้
มันเก่งอ่ะ ไอ้เรื่องอ่อนมัน
อืม
ลูกจอดเลยเสร็จตรง เตี้ยติดเนี่ยโอ้โหเราจะนับหรอ คนเราด่า เล็กพอยีเนี่ยคราวนู้นนะทำไมกี่ไก่นอนคราวเฮ้ย แต่แมวคือทวนนู่น เออจูใบดองจูใบดองหรือเสียออก
อีน่า
เอาไปหวยหินเนาะ เนี่ยคราสมัยกี่ไก่นอนเดิมเดิมชื่อจะอะไรเนี่ย
อืม
มันน้ำตุ้ปรีพอ
อืม
อันนี้เราดับปินเซลเฮ้ยเราพอแต่บ้านซี่ เด่นที่โบราณน่าไรสวาวเฮ้ยนาวเอื้องนาวเอื้อง ว่า
ใส่ใส่ ใส่ทุกปีครับเนี่ย วันนี้เห็น พ่อแกอยู่เลยมาถ่ายให้ดูครับ
ลงไป เออยกแล้ว
เลิกไอ้ เลิกเลยเหรอ
ลุกได้
ยกเร็วแท้ <laughs> นั่งคุยกันยังไม่ได้สามคำเลย <laughs> ถูกแล้วบ่ พ่อแกว่าถูกแล้ว ถูกเร็วแท้ เต้าบ่
นี่มันเนาะ
ตราเด้
มีบอลจ้อง
เดี๋ยวยกมาไม่ถูกอายเขาเด้อ
มันคอยรู้มาแล้ว หมด
พอพอเอียงพอเอียงแต่เอียง ที่เคยลงบัวให้ดูครับข้างๆบ้านบ้านติดติดกัน
โอ้
โอ้หนึ่งตัวแล้ว
หมดแล้ว
ยังไม่ถูกเลย
หลุดแล้ว
โนหลุด
มันค่อยมี ทำนี่
กระเดากระเดามันเนี่ย
เองก็เอาเจียมเคี้ยว
มีเกี่ยวบ่
เอ๊ะ หมด
หมดแล้วนะใส่สองวันแล้วตอนนี้นี่
ต่อเตี้ย ลาย
โนหลุดหมดไม่ถูก ได้สามสี่ตัว ตรงนี้ใส่แล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ใส่ตรงนี้ป่ะ
เอ๊ะ
ฝั่งนู้น ใหญ่ขยับขยับที่ก่อนนะ ขยับไม้ กี่โมงแล้วตรงนี้
เราไปตามเขาอยู่ เราเรา
เดี๋ยวแม่โทรตามนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับ พอดีมีธุระต้องเอาข้าวไปให้พ่อครับ
ได้ขายแล้ว
นี่ได้กินเอง ได้อยู่กับข้าวเย็นกับข้าวเที่ยง เออนี่ตรงนี้เยอะนี่ เหรอได้เจริญ โอ้โห
สาวหอยคือมด
ใส่เมื่อวาน เมื่อวานได้เยอะครับ วันนี้เลยไม่ค่อยมีมัน น่าจะเริ่มหมดแล้ว
ยอดแดงเขาสีดำเรา
ฮะ
เราไม่จะตักเอาจับ มือ
อืมถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วนะ นี่เตราอันนี้
rồi rồi cho trong phim lên thì mua cân thế thôi.
โอ้ถูกแล้วครับ ถ้าเยอะ โอ้ถูกแล้ว <laughs> ถ้ามันเยอะแป๊บเดียวครับนั่นนั่นนั่นใส่ยังไม่เสร็จติดเต็มเลยฮะ ถ้าปลาเยอะ ตรงนี้เยอะ โอ้ถูกเยอะเลยครับวันนี้ พามาดูวิธีบ้านๆครับวิถีชีวิต แบบบ้านๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัปเดตไอ้
พอได้ พอได้พอได้อยู่
วัวมันให้ดูเลยครับ
พอได้พอได้
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยมัวแต่ปลูกหญ้า แล้วก็ไถนาครับ หลายวันแล้วยังไม่ได้ ถ่ายให้ดูเลยครับ
พอได้อยู่
หญ้าที่เคย อันนั้นก็ตัดสับให้ ให้วัวแล้วครับ นิดหนึ่งแล้วก็ตัดปลูก ตอนนี้ปลูกเพิ่มแล้วครับ หญ้าเนเปียของเรา เดี๋ยว ถูกเยอะนะครับ เดี๋ยววัว วัวเราก็เนี่ย เนี่ยครับทุ่งเนี่ยอยู่นี่นะครับปล่อย ครับขาวๆนะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับยังไม่ได้ไปดูเลย นะฮะ ฝูงของหมู่บ้านเราครับ ทุ่งใหญ่ครับตรงนี้ ก็เริ่มไถแล้วครับเริ่มไถ เริ่มไถดักแล้ว วัวก็ไม่ค่อยจะมีที่ กินแล้วครับ ไถเกือบ เกือบหมดแล้ว ถูกเยอะแล้วถูกเยอะแล้ว วันนี้ถูกเร็วมากเลยครับ เห็นไหมครับติดบนๆครับเนี่ย ที่เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับปลาทั้งหมดนะฮะ ที่มันติดมองฮะ มีบางคอมเมนต์ว่านะครับว่า คลิปเสียงเบานะครับ <laughs> แต่ผมดูใน iPhone ดูในอันนี้มันเสียงก็ดังอยู่นะครับ มันเป็นโทรศัพท์บางเครื่องเสียงจะเบาครับ ผมก็ว่าผมพูดเสียงดังอยู่นะครับแต่ไม่รู้ <laughs> ยังไง จะมีบางเครื่องครับเสียงจะเบา มันอยู่ที่เครื่องของท่านผู้ชมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะแก้ไขแก้ปัญหา ที่ท่านผู้ชมแนะนำมานะครับว่าให้พูดเสียงดังนิดนึง
เยอะไหม
โอ้เยอะเลยครับ อันนี้เยอะเลยครับ อันนี้ได้ยี่สิบบาทเลยมั้งเนี่ย
สาย
บางตัวมันใหญ่เกินมันไม่ติดเนาะ
ใหญ่มันติดแต่ จมูกมันแค่นั้น
มันติดแต่จมูกแล้วยกไปมันก็หลุดบางอันบางตัวแล้วมันใหญ่เกิน โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ ได้อยู่สิบบาทนู่นตก
ตกแล้วตัวใหญ่
ได้แค่รอบแค่นี้ก็ พอแล้วนี่ รอบหนึ่งรอบได้แค่นี้แค่นี้ สองรอบก็ได้กินเองแล้ว ตกนู่นนู่นนู่น
ตกน้ำเลย
มันใหญ่เกินครับ มันใหญ่แล้วมันติด ติดแค่จมูก <laughs> ติดแค่จมูกว่ะเตียง
อืมจมูกมัน
แค่จมูก
โอ้
โอ้โห
คือไอ้แขกไม่รับเชิญ
อะไร
ลิง
ลิง
เออ
โอ้โหโดนลิงเลย โอ้โหไอ้
เออ
ลิงอันเนี้ยควายอ่ะ เตรียมกระใบอ่ะ
อืมนี่ไง
โอ้ใหญ่
มันไม่ลง เอ้ย
จับดิ
เออ
นี่ถูกเกลือนี่เดี๋ยวนี่
มันก็ล้นเองแหละ
เอาถุงขาค่อยจับข้างทาง จับเตียงมัน
เออไม่กล้า
มันไม่กล้าท่า
จับแก
โอ้โหใหญ่เกิน โอ้ ที่นั่นมัน
เมื่อวานไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวสตุ้มมา
อืม
มีเทคเทค
ออก
ออกหรือไม่ออก
ไปจ้าบอกเป็นเจ๊งบอก
เนี่ยนี่นู้นนี่ตุ
อืม
มันกัดไว้
โอ้โหตอนใหญ่เลยครับ <laughs> แค่เอาบางครับเดี๋ยวส่งให้ <laughs> เออนี่อะไรมันล้นนี่แหละ พอแกกลัว
ตัวมันใหญ่เกิน เวียนี่คนเวีย ที่ที่ที่จริงตัว
แค่เขย่าครับติดแค่จมูกมันถอดง่าย เนี่ยเนี่ย
เห็นรับเชิญมาทำไมวะ
ก็ติดได้ไง เขย่าเขย่าก็หลุดนะ ตัวมันใหญ่มันโอ้โห ตัวมันใหญ่เขย่าก็หลุด เกือบเท่านิ้ว เท่านิ้วก้อยอ่ะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่ทุกตัว
แค่เชิญยอมเพลียเลยนะ
อันนี้ตีนาโมซื้อที่ไหน
คุย
ควย ตะควย สองร้อยเก้าสิบ มันเม็ด กี่เม็ด เมื่อกี้น่าจะ ห้าหกเม็ด สิบถึงไหม
ถึง
สิบบ่
สิบเม็ดตัว เกือบหกเม็ด
โอ้ย สิบเมตรเลยมั้ง สิบ สิบเอ็ดเมตรนะ ประมาณนั้นแหละครับ สองร้อยเก้าสิบ ฝนตกแล้วนี่ ต้นเอาให้ พี่ตรง อนุยินแต่รุมเนาะ
ผมเตะจอกจอก จานพวกเวียว่าจอกมา ตัวเหี้ยเอ้ยมันติดอะไรนี่ ไหนไม่ลงสักทีเหรอ
นี่ก็เอาผ้าไอ้ถุง ถุงปุ๋ยป่ะที่ใส่ปุ๋ย ตัดแล้วก็เอามา มารองถอด จับง่าย นู่นใต้รถด้วยนะ
น่าเบ่งจอกเตอ
ตลาดจับ นะฮะ ปลาซิวปลาซิว นี่แหละยี่สิบบาท เท่านี้แหละยายโหขายนี่
ยี่สิบบาทแค่นั้นแหละ
แม่จะขายแม่บ้านขาย
หายากของหายาก
<laughs> ขายเยอะขายให้ญาติพี่น้องตัวเองเนาะ
นี
มัน่ได้
มือรุ่งนี่เอง
นั่นนะวะ
ไม่ยอมลง ไม่ยอมลงเลย
ฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามช่อง Jn บัญชาฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ